มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ คือเวลาเราเดินผ่านร้านอาหารตามสั่ง หรือเอ่อบ้านใครที่กำลังทอดไข่เจียวอยู่เนี่ย กลิ่นหอมๆของมันนะครับอื้อหือ มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง แค่ได้กลิ่นปุ๊บ ท้องมันเริ่มร้อง หรือแบบรู้สึกหิวขึ้นมาซะงั้น ทั้งที่บางที เอ่มก็ยังไม่ถึงเวลากินข้าวเลย วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับว่าแค่กลิ่นไข่เจียวเนี่ยทำไมมันถึงจุดประกายความหิวเราได้ขนาดนั้น โดยดูจากข้อมูลเรื่องสมองเรื่องร่างกายกันเลย
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเป็นประสาทสัมผัสที่เอ่อค่อนข้างพิเศษนะคะ มันไม่เหมือนสัมผัสอื่น คือมันมีทางเชื่อมตรงเข้าสมองส่วนที่ควบคุมทั้งอารมณ์ ความจำ แล้วก็สัญชาตญาณพื้นฐานอย่างเช่นความหิวเนี่ยโดยตรงเลย ซึ่งกลิ่นไข่เจียวก็เป็นตัวอย่างที่เอ่อชัดเจนมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้
อ๋อ แสดงว่ากลิ่นหอมๆที่ลอยมา มันไม่ใช่แค่หอมเฉยๆสินะครับ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อสัญญาณที่วิ่งตรงไปปลุกสมองเลย ประมาณว่า เฮ้ย เตรียมตัวนะ ของอร่อยกำลังมา อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะทำงานคล้ายๆแบบนั้นเลย คือพอจมูกเรารับกลิ่นไข่เจียวปุ๊บเนี่ยนะคะ ข้อมูลกลิ่นมันจะวิ่งผ่านปุ่มรับกลิ่น ซึ่งมันพิเศษตรงที่ว่ามันส่งสัญญาณตรงไปยังสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาที่เกี่ยวกับอารมณ์ แล้วก็ฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความจำ โดยที่ไม่ต้องผ่านเอ่อการกลั่นกรองเหมือนสัมผัสอื่นๆก่อน
โอ้โห มีทางลัดพิเศษ
ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกลิ่นถึงกระตุ้นความรู้สึกความทรงจำได้แบบรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงกว่าปกติค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มิน่าล่ะคือแค่กลิ่นเนี่ย มันกระตุ้นได้ถึงความรู้สึกแบบ อยากกินขึ้นมาทันที แล้วก็ภาพจำไข่เจียวร้อนๆ ฟูๆลอยมาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วสมองส่วนที่รับผิดชอบโดยตรงเรื่องความอยากอาหาร การรับรสพวกนี้ก็จะถูกกระตุ้นได้ด้วยทำให้ร่างกายเราเริ่มเตรียมพร้อม แล้วก็ปล่อยสัญญาณความหิวออกมานั่นเองค่ะ
เออจริงด้วย แล้วมีอีกอย่างที่ผมสังเกตนะ คือเวลาท้องว่างๆเนี่ยแหละครับ กลิ่นไข่เจียวมันจะแบบโหหอมรุนแรงเป็นพิเศษเลย ยั่วยวนกว่าตอนอิ่มมากๆ อันนี้คือเราคิดไปเองหรือว่ามันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์รองรับครับ
มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนเลยค่ะ ไม่ได้คิดไปเองแน่นอน คือตอนที่ร่างกายเราต้องการพลังงาน หรือก็คือตอนหิวนั่นแหละค่ะ สมองเราจะสั่งการให้ประสาทรับกลิ่นของเราเนี่ยทำงานไวขึ้น หรือที่เรียกว่า olfactory sensitivity มันสูงขึ้น
อ๋อ ไวขึ้น
ใช่ค่ะ มันเป็นนกลไกตามธรรมชาติเพื่อช่วยให้เราเอ่อหาแหล่งอาหารได้เก่งขึ้น หาเจอได้ง่ายขึ้น ดังนั้นกลิ่นไข่เจียวที่ปกติก็หอมอยู่แล้ว พอมาเจอสภาวะที่เราหิวเข้าไป เลยยิ่งเด่นชัดแบบกระแทกความรู้สึก แล้วก็กระตุ้นความอยากได้แรงเป็นพิเศษเลยค่ะ
โห พอพูดว่าร่างกายเตรียมพร้อม ผมนึกภาพตามแล้วน้ำลายเริ่มมาเลยนะ บางทีก็รู้สึกเหมือนกระเพาะมันเริ่มแบบทำงานเบาๆรอแล้วอะครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่ใช่แค่กลิ่นอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะ ที่จะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบที่เอ่อทำงานเองนอกเหนือการควบคุมของเรา ให้สั่งต่อมน้ำลาย ผลิตน้ำลายออกมา แล้วก็กระตุ้นกระเพาะอาหารให้เริ่มหลั่งน้ำย่อย เหมือนเป็นการแบบวอร์มเครื่องรอไว้เลย
เปิดเครื่องรอเลย
ค่ะ เตรียมระบบย่อยอาหารให้พร้อมทำงานทันทีที่อาหารจริง ๆ ตกถึงท้อง
แต่ทีนี้สงสัยนิดนึงครับ ทำไมต้องเป็นไข่เจียวด้วยแหละครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลย อาหารอย่างอื่นก็หอมนะ มันมีเคล็ดลับอะไรในไข่เจียวหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับส่วนผสมของมันครับ
อืม ถ้ามองในมุมของสารอาหารนะคะ ไข่เจียวเนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงานค่อนข้างสูง คือได้ทั้งโปรตีนจากไข่ แล้วก็ไขมันจากน้ำมันที่เราใช้ทอด ซึ่งสมองเรารับรู้ว่าสารอาหารสองอย่างนี้ คือโปรตีนกับไขมันเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานชั้นเยี่ยมเลย
แหล่งพลังงานสำคัญ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกว่าพลังงานกำลังตก หรือว่ากำลังหิวเนี่ย สมองก็เลยจะมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อกลิ่นอาหารที่ส่งสัญญาณว่า ฉันมีพลังงานสูงนะ อย่างไข่เจียวเนี่ยได้ดีเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่ากลิ่นไข่เจียวหอมๆเนี่ยมันเป็นป้ายไฟนีออนใหญ่ ๆ เลย ที่บอกสมองว่าแหล่งพลังงานดีๆ อยู่นี่แล้ว ร่างกายก็เลยตอบสนองเต็มที่เลย เป็นกลไกที่แบบเออ น่าทึ่งแล้วก็ฉลาดมากๆของร่างกายเราเลยนะครับเนี่ย
ค่ะใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจให้เราลองไปสังเกตตัวเองหรือคนรอบข้างดูก็คือ นอกจากไข่เจียวแล้วเนี่ยมีกลิ่นอาหารอื่นๆ อีกไหมคะ ที่ส่งผลคล้ายๆกันกับเรา บางคนอาจจะเป็นกลิ่นหมูปิ้งร้อนๆใช่ไหมคะ หรือกลิ่นขนมปังที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นกลิ่นแกง กลิ่นกับข้าวฝีมือคุณแม่ที่เราคุ้นเคยมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนความผูกพันที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ระหว่างกลิ่น ความทรงจำแล้วก็ความรู้สึกหิวที่มันต่างกันไปในแต่ละคน แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วกลิ่นต่างๆ เหล่านี้มันมีอิทธิพลต่อการเลือกกิน หรือว่าพฤติกรรมการกินของเราในชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนกันค่ะ